สวัสดีครับกับไมค์ครั้งสำหรับไมค์ครับนะ เดี๋ยวรอบนี้จะมาดู หนึ่งจุดสี่จุดสอง กันนะว่ามันมีเพิ่มอะไรมาบ้างอย่างแรกเลยก็คือ พิดิบ มันถือ อะไรได้ด้วย แน่ ดูมัน อื้อตีแม่งเลย เอ้ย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 ช้าไอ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 เลื่อยเชื่อแฉะเลื่อยเชื่อแฉะเลื่อยเชื่อแฉะ ยุ่งละยุ่งละอย่าอย่า นี่ก็คือเอ่อเครื่องปั๊มหินแบบใหม่ นี่คือนี่นี่ จุ่มจุ่มอ่า ยอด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 เยี่ยมยอดเยี่ยม อ่ายอดเยี่ยมเยี่ยมแล้วก็ อ่า
ฉันเรื่องนี้ทำไม
อู้เสร็จแล้วแล้วก็อ่า แฮมแล้วก็อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไร อ๋อ ยาร่องหนนั่นเองนะ ฮะ ยาร่องหนนั่นเอง
เรามีคาร์ลิสเปนและนายปาเลร์โมอิตาลีสุดท้ายในบาเซิลสวิตเซอร์แลนด์
ตืดตืดตื ดยาร่องหนนะฮะ นี่คือยาร่องหนนั่นเองฮะ ทืดตืดตืดตืด ดึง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 ตืดตืดตืด ตืดตืด ตืดตืดตืด ตืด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  เนี่ยยาล่องหน วู้ฮู้เจ๋งยังเลยเจ๋งยังเลย อย่างที่สามก็คือเอ้ยเดี๋ยวบอกกันยาล่องหนก็ มาดูได้ที่ช่องปรุงช่องยานะ มาดูล่างสุดเลย อ่าแล้วก็มาบรรทัดที่สองจากล่างสุดหนึ่งสองสามสี่ สี่ฮะมาอันที่สี่ช่องที่สี่จากด้านซ้ายโอเค ตื้อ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  สิ่งต่อมาที่เพิ่มขึ้นมาก็คืออ่า ไหนวะ อ๋อนี่เอง นี่คือสิ่งต่อมานั่นเองนะฮะ มันยิงขึ้นไปบนฟ้า ขึ้นไปยังไงก็ไม่มีที่สิ้นสุด อู้สูงมากมายอู้สูงพอแหละ อิชอ่ะ ถ้าอ่ะสังเกตนะถ้าเราวางอาจจะเฉยอย่างนี้ จะ ไม่ติดนะฮะ จะไม่ติดเลยจะไม่ติดจะไม่ติดแต่ถ้าเราวางเราต้องใช้บล็อกเหล็กนะวางตึกตึก แล้วแต่ท่านนะตึกตึกจะเจ้ายาวเท่าไหร่ก็ได้นี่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 ตึกแล้วเว้นตรงกลางไว้ก็วางตึก นี่จะเป็นอย่างนี้ปึ้งไปปึ้ง
สถาบันเทคโนโลยีบาเซิล
สิ่งที่เพิ่มเข้ามาอีกอย่างก็คือพวกนี้นะแล้วก็อันป้ายอันนี้แล้วก็ พวกนี้นะหน้าซอมบี้แล้วก็ผมจะไม่ใช้ให้ดูนะก็คือที่ไม่อยากใช้ให้ดูก็คือมันเสียเวลานะ ใช้ดูก็ได้อ่ะพวกหัวหัวซอมบี้ก็น่าจะ ใส่อย่างนี้ creeper
คำสั่งพร้อมไหม
ตึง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 เตอเตอตือกูล็อกเลย กูกูกูล็อกตึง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 ไปไงอ่ะอันนี้คือการใช้นะ เอาออกมาหัว creeper แล้วก็อ้อหมู หมูหมู อุดโอดอุดโอดเดี๋ยวจะใช้ให้ดูนะ นี่นะคือวิธีการใช้นะคือเราชี้ไปทางไหนหมูจะไปทางนั้นนะ เพื่อเป็นการเร่งกระตุ้นให้หมูมันเดินนะก็ตีมันอิชเดินไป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 ทางนี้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 วิ่งไปเออวิ่งไปเนี่ยเห็นไหมเราหันไปทางไหนมันก็หันตามฮะ ลงน้ำจ่อมมันก็จะลงน้ำตามเอ้ยอย่าอย่าลงอย่าลง ตึกตึก ไปเลยฮีฮีฮีกบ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  อิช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  ตกน้ำอย่าตกอย่าตกอย่าตกเออนะ ตุ้ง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 อ่ะถ้าตกน้ำก็ มันก็จะไม่ไปไหนนะเราต้องกระตุ้นนะนี่กระตุ้นวิ่งวิ่งเลยวิ่งเลยมึงรีบเลยมึงรีบเลย เออรีบขึ้นไปเออเนี่ยเพื่อเป็นการกระตุ้นนะ เฮ้ยใครขี่หมูวะ ไปไปเดินไป ฮีกบกบ กบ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  อู้หู อ่ะให้หมูเดินไปนะ เอ้ยลงหมูอึ๊บอ่ะ ไปแค่นี้แหละแล้วก็จะมี อันนี้ไม่ทราบผมใช้ไม่เป็นนะแต่อันนี้ผมใช้เป็นอยู่อ่ะ อันนี้ก็เป็นป้ายอย่างนี้นะ คือเราแปะ แปะ แล้วเราก็เอาของอะไรก็ได้ที่เราอยากให้มันอยู่ในป้ายไปคลิกขวา นี่ก็จะเป็นรูปหมู แปะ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  แปะอ่ะ ก็เอาหินไปวางก็เป็นรูปหิน รูปยา เอาเฮ้ย รูปเอ้ย รูปยา เป็นธนูเป็นกระดูกเห็นไหม มันก็จะเป็นไปตามนั้นเลยฮะ ก็เป็นได้นะนี่นะ นะ ถ้าเราอยากมันกลับด้านก็กดคลิกขวาทีตึ๊กน่าจะกลับด้านกลับด้านกลับด้าน กลับด้านกลับด้านกลับด้าน กลับด้าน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  เฮ้ยด้านนี้กลับด้านกลับด้านกลับด้าน อ่าแล้วเด็กแนวนะฮะ สิ่งของต่อมาก็คือ อ่าอะไรวะ อ๋ออันนี้รั้วกำแพงเหมือนกันฮะ กำแพงกำแพง ก็เหมือนรั้วนะคล้ายๆรั้วเลย ก็มันเป็นรั้วอะไรนะแต่มันแต่มันเป็นรั้วหินเฉยๆนะฮะ
เคมีทั้งหมด
ก็อีกอย่างหนึ่ง หมดยังวะ อ๋ออันนี้กดที่ปุ่ม
สองกับสาม
กดที่ปุ่มกดนะ ก็ปุ่มกดธรรมดานะ แต่เป็นไม้เฉยปุ่มกดไม้ โอเคผ่าน
ตอนนี้เรารู้แล้วว่านาย
ก็เสื้อใหม่ เสื้อไหนใหม่
ใจเลย
แล้วก็มีแครอทใหม่ พวกนี้มาใหม่นะ
นายนั้นไม่ซื่อสัตย์เอาซะเลยนะ
ยาใหม่ ยาใหม่ ยาใหม่
เท่านั้น
แล้วไข่แม่มดพ่อมดอะไรพวกนี้นะ
มอบหมายให้นายไปดูก่อน
หมดยังวะ
อาจซับซ้อนที่สุด
ไออ่ะ น่าจะหมดแล้วนะฮะ อ๋อ เสร็จหมูแม่งเลย นี่ ใส่อานให้หมูนะฮะ ขี้หมู แล้วก็เอาเบ็ดมา เบ็ด เบ็ด อ่ะ ต้องใช้เบ็ดนะ ล่อมัน เดินไป ทางนี้ ทางนี้ เร็วดิ เร็วเร็ว เออ กระตุ้น กระตุ้น เอ้ย ไปไหน เร็วๆ ทางนี้ ทางนี้ เออ กระตุ้น กระตุ้น ทางนี้เร็ว ทางนี้ ทางนี้ มัน มัน มันกำลังวนอะ
ให้สิ่งที่อเมริกันต้องการ
โอ้โห ก็ขอ ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะฮะ
ตอบสนองกับ
สวัสดีครับผม บ๊ายบาย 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 ชอชอชอกระตุ้นหมู อิช